คนไทยไม่ทิ้งกัน ภาคเอกชนท่า ยี่สิบสาม วังแก้ว ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จัดพิธีมอบเต็นท์สาธารณประโยชน์ เสริมทัพกำนันผู้ใหญ่บ้านในการตั้งจุดสกัดโควิด สิบเก้า ที่ท่าพ่อเลี้ยงคำ ท่า ยี่สิบสาม วังแก้ว บ้านห้วยกะโหลก หมู่ที่สี่ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายคำจันบุญ หรือพ่อเลี้ยงคำ พร้อมครอบครัวจันบุญ ได้จัดพิธีมอบเต็นท์สาธารณประโยชน์ จำนวน สิบห้า หลัง มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท มอบให้กับนายธวัช ธรรมแงะ กำนันตำบลแม่ปะ และผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน และมอบให้กับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอด เพื่อเป็นของขวัญเนื่องในวันปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อร่วมเสริมทัพให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ชรบ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข อสม ในการจัดตั้งจุดสกัด คัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดภายในตำบลและหมู่บ้านอย่างเข้มข้น โดยในปีที่ผ่านมาได้สนับสนุนมอบเสื้อกันหนาวเพื่อช่วยต้านภัยหนาวให้กับประชาชนผู้ยากไร้ และเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติ น้ำท่วม ก็จะมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยจะขอเป็นส่วนร่วมสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ และในวันเดียวกัน นางสาวธนชพรตะทองคำ บุตรสาวนายสมเด็จตะทองคำ อดีตกำนันตำบลแม่ปะ ก็ได้มาร่วมให้กำลังใจ สนับสนุนโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน ของพ่อเลี้ยงคำจันบุญอีกด้วย